ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำเครื่องมือพื้นฐานที่ควรรู้ในโปรแกรม Adobe Animate นะครับ ซึ่งหากหลายคนไม่รู้จักนะครับ โปรแกรม Adobe Animate นะครับ เป็นโปรแกรมที่มีหลายเครื่องมือที่สามารถใช้ในการสร้างแอนิเมชันและก็กราฟิกได้นะครับ ซึ่งวันนี้ อี พี แรกนะครับ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำเครื่องมือพื้นฐานที่ควรรู้ไว้นะครับ หากเพื่อนๆติดตั้งโปรแกรมมาแล้วนะครับ ก็กดเข้าโปรแกรมมา โปรแกรมก็จะมีแอนิเมชันที่สำเร็จรูป เพื่อให้สามารถกดลองและก็นำไปใช้งานต่อได้นะครับ แล้ววันนี้เราจะมาแนะนำโปรแกรมโดยการสร้างไฟล์ใหม่นะครับ ให้กดสคริปต์ได้เลยครับ จากนั้นก็ new file นะครับ new file เสร็จแล้วรอสักครู่นะครับ จากนั้นก็โปรแกรมก็จะให้เราเลือกหน้าจอนะครับ ก็จะมีความกว้างตามนี้เลยครับ แล้วก็ frame rate จากนั้นกด create เพื่อสร้างเลยนะครับ รอสักครู่โปรแกรมก็จะได้หน้าตาดังนี้นะครับ หากสังเกตด้านขวามือนะครับ ก็จะมีแอนิเมชันต่างๆ ที่สำเร็จรูปแล้วนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนต้องการใช้แอนิเมชันเช่นผมเลือกอันนี้นะครับ เราก็สามารถลากมาวางได้เลยนะครับ จากนั้นก็จะได้ดังนี้เลยนะครับ หากเรากดดูมันก็จะเดินตามที่เรากดดูนะครับ หากถ้าจะดูแบบให้เห็นภาพนะครับ ขวามือบนนะครับ กด Test Movie เข้าไปครับ โปรแกรมก็จะเริ่มรันให้เราดูนะครับ เป็นดังนี้เลยนะครับ ส่วนประกอบของโปรแกรมนะครับ ก็ตรงนี้ก็เรียกว่า Edit Bar นะครับ ขวามือก็จะมี Accent Property Color Align แล้วก็ Library นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะทำงานหน้าจอ Property นะครับ สังเกตด้านล่างก็จะมีพวก Layer แล้วก็ Timeline หลักๆนะครับ ที่เราควรใช้ ครับ แล้วก็มาที่ส่วนต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือที่โปรแกรมมีมาให้นะครับ หากเรากดจุดสามจุดตรงนี้นะครับ ก็จะมีเครื่องมือที่ซ่อนไว้อีกเยอะเพื่อเราเลือกใช้และมาประยุกต์กับงานที่เราต้องการได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเป็นเครื่องมืออันแรกนะครับ ก็จะเป็น Burn Tool นะครับ Burn Tool นะครับ ใช้สร้างเส้นและรายละเอียดของภาพด้วยการวาดลงไปนะครับ ดังนี้เลยครับ แล้วก็อันที่สองนะครับ Free Transform Tool นะครับ หากเรากดเครื่องมือตรงนี้แล้วเอามาใช้ เราจะเห็นว่ามันไม่มีการอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีการเกิดขึ้น แล้วถามว่าถ้ามันจะใช้ยังไงใช่ไหมครับ ให้เราลองวาดรูปจำลองมาหนึ่งรูปดูครับ เป็นตัวอย่าง จากนั้นก็กด Free Transform Tool นะครับ มาคุม เราจะเห็นว่ามันจะคุมเส้นที่เราวาดเมื่อกี้และสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจเลยครับ ปรับเปลี่ยนได้ทั้งรูปร่างและก็ปรับขนาดได้เลยนะครับ มาที่เครื่องมือต่อไปนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญใน Adobe Animate เลยนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนใช้เครื่องมือ Pen Tool อันนี้คล่องนะครับ ก็จะเป็นประโยชน์แก่การสร้างแอนิเมชันต่างๆได้เลยนะครับ เพราะ Pen Tool นะครับ สามารถสร้างเส้นและรูปร่างที่ซับซ้อน ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ว่าเราต้องการรูปร่างและก็เส้นแบบไหนครับ ดังนี้เลยครับ ครับ แล้วก็มาที่ต่อไป Text Tool นะครับ Text Tool ก็เป็นพื้นฐานเลยครับ สามารถเพิ่มข้อความลงในโปรเจกต์ได้นะครับ อันนี้เป็นหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นการสร้างรูปร่างนะครับ ซึ่งในนี้ก็จะมีสี่เหลี่ยม วงกลม วงรีอะไรพวกนี้นะครับ เช่นผมสร้างสี่เหลี่ยมมาหนึ่งรูป แล้วก็จำไว้เลยนะครับ หากเราต้องการปรับอะไรวัตถุนะครับ ให้เรามากดตรงที่ Selection Tool นะครับ แล้วครอบดำ แล้วก็เราสามารถปรับตามที่เราต้องการนั้นเลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับจะเป็น Stroke Size นะครับ มันก็จะเป็นความหนาของขอบเส้นนะครับ ก็จะมี Fill ก็คือสี Stroke ก็คือเส้นสีเส้นขอบนะครับ ก็จะมีประมาณนี้เลยครับ เครื่องมือพื้นฐานก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ก็เหมือนที่บอกไปในขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็จะมี layer layer นะครับ ถ้าถามว่ามีไว้เพื่ออะไร เพื่อการที่เราแบ่งงานในส่วนต่างๆ แล้วก็สามารถทำงานได้ง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ แล้วก็ไทม์ไลน์ก็จะมีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวดูคลิปใน อี พี ต่อๆไปจะสอนสร้างการทำรูปร่างต่างๆของแอนิเมชันพื้นฐานนะครับ ไปติดตามได้เลยครับ ก็วันนี้โปรแกรมพื้นฐานก็จะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ
สวยๆนกกุมลีนกกุมลีบินกำปลายเตยอ่ะสมมุกระเตยบอกหูจักนักร้องยิ่งยองอ่ะพอ